มาดูการแบนกันสักนิดหนึ่งครับ Arctic Fox อยู่ฝั่ง Blue Team ครับ Fireworks Esports อยู่ฝั่ง Red Team Arctic Fox ได้ไปก่อนหนึ่งเกมครับแล้วแบนเป็นบรอมกับสายา กลับกันครับ Fireworks Esports ครับแบนเป็นคามิลกับซิกครับ First pick มาเป็นกากัตครับ ขอพลังฮึบคนดูหน่อยตอนนี้เจ็ดสิบกว่าคนละไปลากมาอีกสามสิบคนได้แจกทูมันนี่อีกหนึ่งใบ และแน่นอนทัวร์นาเมนต์ของเรามีการทายผลนะฮะเพื่อความสนุกเร้าใจเสมอตอนนี้เปิดทายผลแล้วครับห้านาที เอ้ย เอ้ย การเล่นกับเลโอน่าครับผมไม่ค่อยเห็นเลโอน่าในการแข่งขันนะฮะ ต้องบอกเลยว่าได้ดูกันแล้วครับ จาวานโฟครับกับฟิโอราครับจากทางด้านของ Arctic Fox ไพศาลครับ กับลีซิน เอ๊ะตรงนี้ผมสงสัยอะไรบางอย่างว่า ถ้าสลับตัวกันแล้วมันจะเรียงหรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยวแล้วคนอยู่บนจะสลับยังไง น่าจะเป็นจากเซิร์ฟแหละ เอสเรียวครับและเล็งไปที่ทางด้านของไดอาน่าครับ Arctic Fox ทายผลกันได้ครับทายผลกันได้ฮะ อารีครับ เรียบร้อยครับทั้งสิบตัวครับเลือกมาแล้วครับถูกใจทุกคนกันหรือเปล่ารูปแบบเกมจะออกมาเป็นอย่างไร ผมบอกเลยเกมนี้ Fireworks Esports ซี ซี แน่นเอียดฮะ มา เอ็น ซี โอ จะลำบากอีกสิครับเจอฟิโอล่าของเสถียรเนี่ยครับ ตรงนี้น่าเป็นห่วงอยู่ฮะ อ๋อผมก็ว่า ทำไมคนไม่หย่อนแต้ม มันดีเลย์นี่เอง เออ ทำไรก็ลำบากดีเลย์เนี่ย
Welcome to Wild Rift.
แต่ว่าเพื่อ ความ fair play ครับ ให้นักกีฬาเขาสบายใจนะฮะมันต้องมีครับมันต้องมีของงี้มันต้องมี
Minions have spawned.
ดุกครับ กับไดอาน่า เจอทางด้านของ เบอร์ลินะ ที่เล่นอาริ เสถียรครับยังคงอยู่กับทางด้านของฟิโอล่าครับ เอ ซี โอ เช่นเดียวกันครับอยู่กับในด้านของกากัสครับโดนแจ็คก่อนหนึ่งทีแน่นอนครับจังหวะนี้เปี้ยเพี้ยสองทีด้วย สามทีด้วย เนี่ยผม ผมติดใจนี่แหละว่าเกมเนี้ยอยากเห็น number ว่าจะมาทรงไหนยังไง พูปาร์ตี้ด้วยครับเลโอนาพูปาร์ตี้ มาเลยฮะ กับทางด้านของจาวันโฟของเขา อากาเซลครับได้จับตัวถนัดครับ signature ของเขาเลย เออ เป็นทางด้านของรีซินนะ โหใช่จริงด้วยพอเวลาผ่านไปแต้มขยับเลย ดีเลย์นี่เองที่ทำให้เราห่างกัน อืมโป๊กดีกว่าครับวายโอเวมีครับกับทางด้านของแอนคาเฟ่ฮะ โป๊กดีกว่าแน่นอนครับคู่นี้ แต่ตรงนี้ครับมาคุมปูไว้ครับทางด้านของอากาเซล ต้นฉบับแก๊งไวครับ แก๊งให้ดีแก๊งให้ไวและเกมนี้เล่นแก๊งแน่นอนครับเพราะว่าเอาอาริมาคู่ด้วยฮะ ดุกครับ ไดอาน่า ด้านบนมีการติ๊กแล้วครับจะเอา เอ็น ซี โอ ครับนวดมานานครับหันกลับมาใบ้ครับแล้วปั่นนะ โอ้ตรงนี้แทงไปโดนหัวใจและเจ็บเหลือเกินครับได้ first blood ไปครับ ทำได้สวยครับเมอร์รี่กับทางด้านของเสถียรครับด้านล่างครับนัมเบอร์โดนหันกลับมาชนนะ และอาคาเซลเข้าไปตามต่อแอนคาเฟ่ไม่เป็นอะไรครับ โอ้ ตอนนี้ support เริ่มกลับมาหยิบอ่า ignite กันมากขึ้นนะครับหลังจากที่ buff ระยะ ignite มาว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหบอกตามตรงใกล้เหลือเกิน เปิด Grand Challenge ครับไม่กล้าไม่เกรงไม่กลัวเลยครับแล้วเปิดทางด้านของ barrier ครับหวังจะเอาทางด้าน เอ็น ซี โอ ครับ เอ๊ะเมื่อกี้นี้มันมันบอกอะไรอ่ะมันบอกอะไร ไอ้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 เลือดตรงเท้าของ เอ็น ซี โอ มันบอกอะไรอ่ะ ผมกำลังหาอยู่ คืออะไรวะ อืมตรงนี้มาครับและเรียบร้อยครับคาตาลิซึมครับได้ไปครับศพที่สองฮะ เฮ้ยสวยเหมือนกันนะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่สวย pool party ครับของเลโอน่าฮะ ผู้บสวยอย่างนี้ปุ๊บพี่มดมองหน้าเลยครับบอกขอตังเติมอีกแล้วใช่ไหม อ่าหมดโควต้าแล้วครับนะได้จระเข้ไปตัวหนึ่ง
หมดโควต้าตั้งแต่เอาทูมันนี่มาแจกแล้ว
เอาเหรอ อ่าโอเคครับเราไม่แจกทูมันนี่แล้วครับพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไม่ได้ตังเติม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มาครับแอนคาเฟ่ฮะ เจอกันหน้าของอากาเซล เออรีมาและคุ้มฮะให้ความสำคัญ เขาบอกกันว่า object ที่สำคัญที่สุดคือ Rift Sculpture นะครับหรือว่าไอ้ปูเนี่ยแหละนะฮะ ได้ vision ได้การเดินไว ครับได้การเติมเกมที่สำคัญ jungle ได้เลือดด้วย
The dragon has spawned.
มังกรลมครับ มังกรลมที่ผู้คนมักจะปล่อยปละละเลย ไปทำอย่างอื่นก็มากกว่า ลิปโพสโดดแทงเอาแทงเอาฝั่งนี้ครับปั่นครับ เอ็น ซี โอ บอกว่าปั่น minion แล้วโดนแจ้ไปอีกทีหนึ่งฮะ อากาเซลมาแล้วครับแต่เพิ่งกินฮันนี่ฟู้ดไปฮะ แล้วหันกลับมา เอาไหมเปิด Grand Challenge ไปแต่ว่ามาเพียบครับเตะเข้าไปเข้าข้อเข้า turnbuckle อัดเข้าไปครับแล้วได้ไปครับในศพนี้
Team champion slain.
ตรงกลางก็ปะทะกันครับแต่ตรงนี้แตกครับบอกเลยแตกแน่นอน แตกแน่นอน
First turret destroyed.
แล้วแรกสิครับอย่างนี้ ไม่มีใครสนใจเลยครับอีมังกรลมเนี่ยฮะ โอ
Red team lost a turret.
้ เหมือนจะแลก turret กันแต่คนที่คุ้มกว่านี่บอกเลยนะครับไฟเวิร์กนะครับเพราะว่าได้ first turret ไป แทงสวนไปครับ เอ็น ซี โอ ครับ แล้วพยายามของ เอ็น ซี โอ ครับกระโดดข้อฮะคาตาลิซึมไปด้านหลังนัมเบอร์มาแล้วแล้วจ่าย stun ไปกลางวงแทงเข้าไปกด stun ไปอีกทีหนึ่งครับ ยังคงออกมาได้ครับเบอร์ลิมพยายามที่จะไล่เข้าไปครับแล้วเนลมาเปิดมังกรลมในทันทีฮะ ด้านบนเสถียรครับเอ้าไม่ได้เหรอเอาได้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 ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เท่ากับว่า แลกป้อม แลกมังกรลมกับป้อม
Red team has slain the dragon.
ก็สูสีครับ
Red team lost a turret.
กับเงินเนี่ยเงินนำนะ turret นี่ได้เงินมากกว่านะครับส่วนทางด้านของมังกรเนี่ยได้ในเรื่องของ buff status นะฮะ มังกรลมก็เดินไวขึ้นครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า Arctic Fox ฝั่ง Blue Team ตอนนี้มีอยู่หนึ่งแต้มครับ Best of Three นะครับถ้าได้เกมนี้ ไปเจอเดบิวต์ในรอบ Grand Final ครับหรือว่ารอบชิงชนะเลิศนั่นเอง
Has spawned.
เสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงของล้านจ่าอากาศเอกเซียนติยกล้อหล่อรัก รับหน้าที่ให้เสียงภาษาคนในวันนี้ จะกระซิบกระซาบทำไมเนี่ย ด้านล่างครับนำทัพมาด้วย เอ็น ซี โอ อากาเซล เนล และนัมเบอร์ แลกกับลิฟครับเอาเทอร์เลตแลกกับลิฟครับ
Blue team lost a turret.
วันนี้ไม่ค่อยมีหนังบูนะวันนี้ออกเป็น หนังแบบว่าหนังจิตวิทยาซะมากกว่า
Blue team has slain.
โอ้แล้วนัมเบอร์จ่าย stun ไปซัดไปวายโอมีด้านหลังครับแล้วโดนขังด้วยคาตาลิซึมครับแล้วกระโดดออกมาได้ฮะ ไม่มีใครตายครับ ดุกครับผู้มี บูบัฟที่เท้าฮะ เสถียรครับเกมนี้ เอ็น ซี โอ เหมือนรู้ว่าต้องเล่นอย่างไรครับเพราะเกมที่แล้วโดนไปหนักฮะ เอฟสิบแคปไปครับเอ็นคาเฟ่ครับหวังจะเอาทางด้านของเนลครับแล้วเนลแฟดออกไปครับเสถียรยังคงตามต่อฮะ แทงสวนเข้ามาตรงนี้ครับเปิดชิวมา ไล่กลับมาก่อนครับตรงนี้พยายามที่จะเอาดุกดุกกด Static Enchant เรียกซื้อเวลาเอาไว้และเสียชีวิตไปครับทางด้านของดุกไดอาน่าครับ แทงมาครับทางด้านของเมอร์รี่
Champion slain.
จาวานโฟและคนที่โดนทิ้งท้ายสุดตรงนี้เป็นทางด้านของ เอ็น ซี โอ ที่จะอึดพอหรือเปล่าครับ แล้วนัมเบอร์มารับเอาไว้ให้ stun ไปสองครับแล้วแทงครับซีซีเยอะเหลือเกินนะ แล้วเมอร์รี่ยังคงแทงต่อครับได้อาคาเซลไปครับแต่ว่า
Champion slain.
มีเพื่อนล้างแค้นให้
Shut down.
Shutdown อากาเซลไปครับจังหวะเมื่อ กี้นี้
Red team champion slain.
โอ้มวยถูกคู่ฮะ ทำเป็นเล่นครับเกมนี้เร็วหน้า มีผลต่อ teamfight เยอะมากครับ อืมแล้วชามโดนนะสวยครับเมอร์ลีนะ ได้ทางด้านของวาโอเวมีไปครับ จังหวะ assassin ครับจังหวะนักฆ่าครับชามนี้บอกเลยว่า ลดไปเถอะ nerf ไปเถอะเกาะน่ะถ้า damage ยังแรงเหมือนเดิมก็ยังคงน่าเล่นอยู่ครับอาริอะ ดุกเองขึ้นมาเป็นทางด้านของ Lord of Age ครับแล้วโดน stun จากระยะไกลครับเลโอน่ามาเปิดได้ไกลฮะ แต่ว่าโดนเอโพสิตแคปไปครับจังหวะนี้ดีครับคิลเลอร์อินสติ้งออกมาได้ครับทางด้านของเนล
Champion slain.
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเป็นอากาเซลใช่ไหมที่ออกมาผมน่าจะดูผิด โอ้ไม่เป็นไรครับลามิล่าชนะใจคนดูครับสนุกสนานมากนะฮะ อย่าลืมครับทัวร์นาเมนต์หน้านะครับเข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ แล้วเสถียรเจอกับ เอ็น ซี โอ ครับ ปั่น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  เบเบดมังกรฟ้าแต่อันนี้เบเบดเต่าขนอง พลังเต่าเขาเอาแล้วเปิด Grand Enchant ครับแล้วไล่
Blue team lost a turret.
ตีครับครบเหลี่ยมทุกมุมหรือเปล่าฮะ ระหว่างที่เขาบวกกันอยู่ครับตรงกลางครับกั้วนัวกันอยู่ครับแล้วแทงเข้าไปครับแล้วกำลังจะล่วงฮะนัมเบอร์ล่วงไปก่อนครับโดนวายโอมียิงฮะ และเนลต้องถอยออกกลับมาครับแต่คนที่ออกไม่ได้ฮะตอนนี้กด Static Enchant อยู่คนที่เสียชีวิตเป็นทางด้านของเบอร์ลินครับ
Dragon has spawned.
two shot Barrage ไปเก็บใครไม่ได้เพิ่มเติมครับเนลยังรอดชีวิตกลับไปได้แต่ว่าบารอนนาชอกำลังจะเกิดอีก ยี่สิบหก วินาทีฮะและเปิดทางด้านของลิฟเฮอร์เลอร์ที่เลนกลางในทันทีและไปเอาทางด้านของมังกรดิน timing มันได้เหลือเกินครับ
Red team lost a turret.
วายโอมีครับกับทางด้านของเมอรี่ damage เพียงพอครับที่จะเอามังกรให้กับทีม
Blue team has slain the dragon. Baron Nashor has spawned.
เก็บ Rift Sculptor ไปครับทางด้านของ เอ็น ซี โอ สกอร์สูสีเลยครับ tower สามครับสกอร์การฆ่าแปดต่อแปดครับ เงินโอ้เงินกันห่างกันหลักร้อย เออ ครอบต่อไหมคาตาลิซึมครอบต่อครับแต่ออกมาได้ครับทางด้านของเบอร์ลิน แต่ก็ต้องเสีย ulti นะฮะ อากาเซลครับเพิ่งออกมาจากบ้านครับวิ่งไวมากครับฟิตมากฮะ ผมชอบท่าวิ่ง skin นี้มากครับ คือถ้าวิ่งถ้าวิ่งคนท้ายคนไทยอะ ดูฮะ เสถียรครับกับ เอ็น ซี โอ เท่ากับว่าเลโอนาเกมนี้ครับ เฉลยแล้วนะครับว่าเอามาเพื่อเปิดระยะไกลครับ ก็ทำให้ทางด้านของ เบอร์ลินเล่นง่ายขึ้นด้วยแล้วเตะกลับมาครับจังหวะนี้เนลไล่ยิงดุกเกิด Static Enchant ครับแต่ว่ามีแต่เพื่อนเขาครับ
Blue team champion slain.
โอ้โหรอบตัวไม่มีเพื่อนเราเลย
Red team lost
เสีย tower ตรงกลางไปครับเสีย turret ตรงกลางไปครับ และน่าจะไล่ต่อครับทางด้านของนัมเบอร์เบอร์ลินและทางด้านของเนลครับ เอ็น ซี โอ เลือดเหลือน้อยมากเอาอย่างไงครับถอยกลับมาก่อนดีกว่าครับทางด้านอากาเซลครับเรียกรวมกรุ๊ปตรงกลางครับและตามสไตล์หรือเปล่า Fireworks Esports Fireworks Esports สไตล์เลยครับ บาลอนไวครับเมื่อวานก็ทำให้เห็นแล้วครับ เมื่อวานฟัฟฟี่เฟนก็โดนช็อตอย่างนี้ฮะ และเปิดบาลอนนาชอไวครับ two shot Barrage มาครับไม่ได้ครับ แล้วแอนคาเฟ่มาจ่ายมาจังหวะนี้คนที่ได้กลายเป็นทางด้านของ
Baron Nashor.
Fireworks Esports นะครับ แต่ออกได้หรือเปล่าแต่ออกได้หรือเปล่าจะมีชีวิตรอดใช้
Red team champion slain.
buff หรือเปล่าไล่ตามตีต่อครับทางด้านของเมอร์ลินะ เมอร์รี่โดน stun ครับจากทางด้านของนัมเบอร์เสถียรพยายามที่จะเก็บครับนัมเบอร์จ่ายไปครับแล้วตรงนี้มีป้อมช่วยยิงฮะเอามาแล้วครับ เอ็น ซี โอ ครับ เอาละครับได้ buff Baron ครับจะใช้ได้คุ้มขนาดไหนครับถึงแม้ว่าประชากรจะอยู่ไม่ครบนะฮะ คนที่ตายไปเป็นทางด้านของนัมเบอร์นะครับ support นะครับที่เล่นเร็วหน้า มีอะไรให้เอาไหม ต้องดันแล้วครับต้องดันแล้วครับจังหวะอย่างนี้ได้เรื่อง wave ล่ะเพราะว่า ไม่มี object ให้เอาแล้ว ก็ object ที่ต้องเล็งก็จะเป็น tower ที่สองนะครับ turret ที่สองผมก็ติด tower กับ turret นะให้ให้ให้เวลาผมสักพักหนึ่งแล้วกัน เออ ผมพลาดจากเกมที่เรียก tower มาตลอดเลยพอมาเจอ turret ผมอาจจะพลาดพลาดสับกันนิดนึงอ่ะแล้วโยนไม่โดนครับ โยนถังไม่โดนจังหวะเมื่อกี้นี้วับมาซ้อนแล้วทางด้านของ เอ็น ซี โอ อ้าวแล้วเข้าไปด้านหลังโดนชามครับเมอร์รี่ครับ ดาเมเซียจัดติดไปแต่ damage ไม่พอที่เอาทางด้านของเมอร์รี่ลงครับตรงนี้ล้วงเข้าไปด้านหลังแล้วดุกทำได้ครับ จากทางด้านของสตาติกเอนชานไปครับปั่นมาจากด้าน เอ็น ซี โอ ครับแล้วได้ไปอีกศพหนึ่งฮะ
Champion
จังหวะนี้บอกเลยแลกกันสะบัดหัดช่อแล้วครับ
Unstoppable.
แล้วเนลไม่มีโอกาสได้ยืนยิงฟรีๆฮะ
Slain. Rampage.
แล้วจังหวะที่ตายเนี่ย มันดันมีมังกรไฟเกิดครับ
The dragon has spawned.
เบอร์รี่ไวเวมีและเสถียรนะ โอ้มังกรไฟตัวนี้ครับ
Blue team has slain the dragon.
เนลบอกว่ามี buff เอายังไงดี warp ดีกว่า warp กลับดีกว่า โอ้แล้วเสีย เสียมังกรดินเสียมังกรไฟครับบอกเลยว่า Arctic Fox ฮะคุ้มในเรื่องของมังกรมากๆครับ เงินไม่ได้ห่างกันมากครับ เรียกว่าช็อตต่อช็อต หายใจไม่ทั่วท้องกันล่ะครับ ก็ต้องชมดุกจริงๆครับจังหวะเมื่อกี้นี้ครับล้วงสวยมากๆฮะ เอ็นซีโอดันต่อครับ ตรงนี้มีการเช็คเข้าไปแล้ว stun ไปครับนัมเบอร์ครับ แล้วคาตาลิซึมใส่ไปได้ครับจ่ายทางด้านของมูนฟอร์ไปฉีกออกครับเนล เอาตัวรอดมาได้ครับวอลทิเกอร์ไปไม่โดนครับแต่ยังคงเล้าหรือ stun เอาไว้ได้ครับเมอร์รี่ครับโดนหนักครับแล้วอากาเซลมาจังหวะนี้ครับ safeguard ไปครับเตะกระแทกเดมักเกอร์ไปหนึ่งทีครับแล้วดุกฮะตรงนี้อากาเซลจ่ายทางด้านของสตาติกเอนชานครับตัวทองไปครับแล้วโดนเสียบแทงจากทางด้านของเมอร์รี่มาครับและเสียชีวิตฮะเป็นทางด้านของเมอร์รี่ครับจะวันโฟเกตไปครับแล้วด้านหลังครับดาเมซีดาเมเซียจัตติสครับเก็บไปได้เหมือนกันครับ และเนลวะเนลมาแล้วครับเนลหลังจากที่จืดอยู่นานไม่มีคนแทงนานเนลมาแล้วจากสตาติกเอนชานไปครับ เอ็น ที โอ เอ็น ที โอ เอ็น ที โอ บังให้กับเนลแล้วเนลไล่ยิงฮะเป็น triple kill ของทางด้านของ เอ็น ซี โอ ที่เล่นกาเลนครับ ด้านหลังครับเสถียรครับ
Baron Nashor has spawned.
โอ้ย เดือดจัดจัดอะ โอ้แล้วเอาไม่ได้ครับเอาบอลลอนไม่ได้ครับเสถียรบอกมองได้แต่อย่าเปิด โอ้ย เอ็น จี โอ ออกมาเถอะ เอ็น จี โอ ออกมาเถอะ คนดูยังเหนื่อย คนพากย์ก็ลุ้นนะ คนแข่งจะขนาดไหนฮะ นัมเบอร์ครับ โฟกโดยทางด้านของเบอร์ลินนะอาริ แล้วเปิดนะครับเปิดหรือเปล่าไม่ครับเช็ควาดครับ เสถียรครับกับ เอ็น ซี โอ ครับเบื่อเหลือเกินครับคู่นี้ฮะอย่าไปดูฮะ เบอร์ลินวับกับจังหวะนี้ครับ โอ้ติ๊กกันใหญ่ครับส่งสัญญาณกันใหญ่ฮะ ส่งสัญญาณกันใหญ่ครับ แล้ววับกลับมาครอบไปหนึ่งคนแล้วครอบทางด้านของนัมเบอร์ไปนัมเบอร์จ่ายทุกอย่างแล้วแต่เลือดเขาไม่ลดครับแล้วเสียในชีวิตไปครับเสถียรเก็บนัมเบอร์ไปได้ครับ แล้วดูเนลครับ
Red team champion
เนลไปอยู่ด้านหลังอย่างนี้ และโถมเลยครับอาร์ติกฟ็อกโถมเลยทูช็อตบาลาดไป
shut down.
แล้วไล่โดยทางด้านของดุ๊กครับไดอาน่า เอาชัวร์ครับเอาชัวร์ครับ เรียกเพื่อนบอกว่าบารอนเพื่อนบารอนเพื่อน เอ็น ซี โอ เบอร์ลิน อากาเซล แล้วดุกกันเอาไว้แล้วเปิดทางด้านของดุกแล้วโถมกลับมาครับ
Rampage.
ทิ้งบารอนมาเอาคนนะจังหวะนี้เพียงพอหรือเปล่าแต่
Slain.
damage ได้อยู่ครับ
Red team champion slain. Shut down.
โอ้ยแล้วเกิดมา เอาไปได้ไหมอากาเซลอากาเซลเสียชีวิตนะโดน วาย โอ มียิงไปฮะ
Slain.
เหลือทางด้านของเบอร์ลินคนเดียวเท่านั้นเองครับแต่เลือดกับ skill ไม่พร้อมที่จะเอาบารอนนาชอ คู่นี้นะ พี่บอกเลยว่า ถ้ามาไม่ทันนะหรือว่าอยากเก่งนะไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับเซียนติทีวีนะครับเดี๋ยวลงเอาไว้ให้
Dragon has spawned.
เอลเดอร์เป็นมังกรน้ำเหมือนจะไม่ดีแต่บอกเลยครับ ว่า mid lane กับ เอ ดี ซี ต้องการมังกรตัวนี้มากๆครับ ดิสคัฟเจอร์เกิดฮะ มาเอาทางด้านของ vision ไว้ก่อนครับ เสถียรทำหน้าที่ของตัวเองครับเพราะว่าออกทางด้านของรองเท้า teleport มาอยู่แล้ว บีบครับ บีบ minion เข้าไปครับ หวังจะเอาทางด้านของเอลเดอร์ตัวนี้เคลียร์ออกมาก่อนเคลียร์ออกมาก่อน ด้านบน เอ็น ซี โอ เองก็ต้องออก teleport นะครับ ถ้าอีกฝั่งออก teleport ต้องออก teleport เหมือนกันครับ ไม่งั้นตามไปไม่ได้ครับ แล้วดูฮะ นั่นคือการเล่นครับ การเล่นที่ โอ้โหเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะใส่เสื้อไม่รู้กี่ตัว แต่ว่าดาบเลเปียฮะ มันมันแทงเข้าตามซอก ชุดเกราะไม่ช่วย อากาเซลครับ โอ้หายใจไม่ทั่วท้องจริงอ่ะ แล้วคิดจะเปิดก็จะเปิดครับ เอาด้านบน ด้านบนก็ยังสู้กันต่อไป เอาตรงกลางเปิดไหมแล้วเปิดมาครับโดนสามตัวครับและเกี่ยวชามเอาไว้ได้ฮะตรงนี้นัมเบอร์มากันให้กับเพื่อนและจ่ายหมุนฟอร์โดนเตะออกไปครับทำได้สวยจริงๆแล้วอาคาเซนในช็อตนี้ครับแล้วจ่ายสตาร์ตีเอ็นช้านะ ดาเมเซียจับติดไปแต่ไม่พอที่จะเก็บดุกครับ ทางด้านของเบอร์ลินครับพยายามที่จะโยกครับและตรงนี้ เอ็น ซี โอ เข้ามาเติม team fight แล้วเสถียรไล่ตีอยู่เสถียรไล่ตีอยู่ลินโพสไปและเก็บทางด้านของ เอ็น ซี โอ ไปได้เหลือทางด้านของเบอร์ลินคนเดียวเท่านั้นเองฮะ จบเลยหรือเปล่าครับหรือว่าจะเอาทางด้านของ object แล้วมาตรงนี้เอาโดนชามแล้วดุก
Champion slain.
ดุกทำได้ครับเก็บทางด้านของเบอร์ลินครับเป็น ace นะ
Red team lost a turret.
Arctic Fox กำลังจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเจอกับเดบิวต์ ไม่ผิดโผครับแน่นอนนะ สองศูนย์ ครับ